แต่ก็สนุกดีครับกับที่นี่ฮะโกโชอาโอยาม่ามังงะ Factory ครับ
ถ้าคุณมีโอกาสได้มา Tottori คุณต้องไม่พลาดที่นี่ครับโกโชอาโอยาม่ามังงะ Factory ครับ ช่วง Trip Finder Happening ในวันนี้นะครับผมเอาใจคนรักการท่องเที่ยวเป็นพิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นเที่ยวไทยเที่ยวนอก อันนี้ได้หมดเลยครับกับงานนี้งานเดียวจบครับงานเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกครั้งที่ 16 นะครับซึ่งจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 25 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และจะมีไปจนถึงวันที่ 1 มีนาคมนี้นะครับคุณผู้ชมครับณศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับโดยงานเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกครั้งที่ 16 ในครั้งนี้นะครับจัดภายใต้คอนเซปต์ Let's Summer ครับโดยการท่องเที่ยวในฤดูร้อนฮะแล้วก็มีกิจกรรมมากมายครับบนเวทีนะฮะนี่คือบรรยากาศของงานในครั้งที่แล้วในครั้งที่ 15 ครับคุณผู้ชมครับ ส่วนภาพบรรยากาศของงานเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกครั้งที่ 16 นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ในรายการของเราในสัปดาห์หน้าด้วยนะครับส่วนคุณผู้ชมคนไหนที่ไม่อยากรอนะครับก็หลังจากดูรายการเราจบเนี่ยก็สามารถออกไปที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ไปร่วมงานเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกครั้งที่ 16 ได้เลยนะครับเพราะงานนี้เนี่ยเป็นงานเดียวคุณผู้ชมนะที่มีรวบรวมทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นตั๋วเครื่องบินนะครับแพ็กเกจทัวร์โรงแรมที่พักนะครับตั๋วรถไฟในต่างประเทศครับไม่ว่าจะเป็นทางยุโรปหรือตั๋วรถไฟ JR ก็มีด้วยนะครับคุณผู้ชมครับและราคาพิเศษมากๆครับอีกทั้งยังมีข้อมูลการท่องเที่ยวจากประเทศต่างๆนะครับมาออกบูธให้คุณเนี่ยได้ร่วมค้นร่วมหานะครับไปกับงานนี้ครับอย่าลืมนะครับถ้าคุณเป็นคนรักการท่องเที่ยวนะครับงานเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกครั้งที่ 16 คุณต้องไม่พลาดนะครับจะมีไปจนถึงวันที่ 1 มีนาคมนี้นะครับณศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ถ้าคุณเป็นคนรักการท่องเที่ยวคุณต้องไม่พลาดงานนี้ครับงานเที่ยวทั่วไทยไปทั่วโลกครั้งที่ 16 นะครับและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของกิจกรรมดีๆที่เรานำมาฝากกันในช่วงของ Trip Finder Happening นะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวนะครับพบปะพูดคุยกับผมและก็ทีมงาน Trip Finder ได้ใน Facebook Fanpage นะครับเร็วๆนี้มีกิจกรรมดีๆมาให้คุณได้ติดตามได้ร่วมสนุกกันแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับมีความสุขมากๆครับสวัสดีครับ การเดินทางหาเรื่องเที่ยวใน Tottori ยังคงดำเนินต่อไปครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์หน้าเราเจอหิมะกันเต็มๆแบบนี้แล้วนะฮะติดตามความสนุกสนานได้นะครับในเวลาใหม่ของเราครับทุกวันจันทร์ 4:50 น.ทางททบ 5 แห่งนี้นะครับสำหรับวันนี้มีความสุขมากๆสวัสดีครับ